ผาหน่อคำ เป็นหน้าผาสูงชัน ในป่าลึกประเทศลาว ชาวบ้านเล่าว่าในหน้าผามีสมบัติล้ำค่า ทั้งทองคำโบราณ เครื่องประดับและหีบเงิน แต่ก็มีคำเตือนว่าใครโลภเกินไป หรือไม่เคารพป่า จะต้องพบวิบากอันตราย เสียงลือขานถึง วิญญาณผู้รักษาสมบัติที่จะปรากฏเป็นร่างพราง ตัวอยู่ตามหน้าผา มีพรานสี่คนตั้งใจล่าสมบัติ พรานทรายหัวหน้ากล้าหาญและชำนาญการปีนหน้าผา พรานแดงพกมีดคู่มือกล้าเสี่ยงแต่ค่อนข้างโลภ พรานเล็กอายุไม่มากแต่ว่องไวและช่างสังเกต พรานไก่ขี้กลัวแต่ชอบล่าของล้ำค่า ทั้งสี่เดินทางเข้าสู่ป่าลึก จนมาถึงหน้าผาหน่อคำ พรานทรายชี้ไปยังรอยทางที่ชาวบ้านบอกนำไปสู่สมบัติโบราณ ทั้งสี่เริ่มปีนหน้าผา ข้างงบนะมีหีบเงิน และทองคำวางอยู่เป็นหย่อม แต่ยิ่งปีนขึ้นไป และเสียงหินหล่นดังครืด ครืด พรานไก่เริ่มสั่น ข้าไม่ไหวแล้ว กลัวสูง แต่พรานทรายบอกให้สู้ สมบัติกำลังรออยู่ ยิ่งขึ้นไปลึกเข้า สมบัติเริ่มหายวับไปเมื่อพวกเขาใกล้ พรานแดง พยายามคว้าเงินทอง แต่ทันใดนั้นเงาดำคล้ายคนปรากฏ มันกระโดดข้ามหินออกมา ทำให้พรานแดงเสียหลักตกลงไป พรานทรายรีบวิ่งไปช่วย แต่ไม่ทัน พรานแดงตกลงพื้นลึก เสียงกรีดร้องดังสะเทือนผา เสียชีวิตทันที พรานเล็กและพรานไก่ยังปีนต่อไป จนเจอหีบทองคำใหญ่ แต่ทันใดนั้นเงาดำยักษ์ปรากฏอีกครั้ง มันรวดเร็วมาก จับพรานไก่ ลากไปยังความมืด พรานเล็กเห็นเหตุการณ์เต็มตา และต้องวิ่งหนีอย่างเดียว สุดท้ายพรานทรายเป็นผู้เดียวที่หนีมาได้ เขาปีนลงจากหน้าผาได้ด้วยร่างเหนื่อยล้า แต่พอออกมาถึงพื้นป่าหีบทองคำที่เขาหวังได้ลากกลับหายไปหมด และพรานไก่กับพรานแดง ก็ไม่อยู่แล้ว พรานทราย กลับหมู่บ้าน ด้วยร่างอ่อนล้า แต่คืนหนึ่ง เขาฝันเห็นพรานแดงและพรานไก่ยืนอยู่บนหน้าผา เสียงกระซิบแผ่วเบา สมบัติยังอยู่ รอคนโลภต่อไป ตั้งแต่นั้นมา หมู่บ้านไม่มีใครกล้าไปล่าสมบัติผาหน่อคำอีกเลย หลังเหตุการณ์พรานทรายรอดกลับมา หลายปีผ่านไป ข่าวลือเรื่องสมบัติผาหน่อคำยังไม่เงียบ ชาวบ้านยังคงเตือนว่าใครขึ้นไปล่าสมบัติในคืนเดือนมืด จะต้องพบกับวิญญาณผู้รักษาสมบัติ คืนหนึ่ง เดือนดับสนิท พรานทรายฝันเห็นแสงทองวูบวาบจากหน้าผา เสียงลมและหินหล่นดังครืด ครืด คล้ายใครกำลังปีนอยู่ เขาตัดสินใจกลับไปผาหน่อคำอีกครั้ง เพื่อตรวจสอบว่าสมบัติยังอยู่จริงหรือไม่ พรานทรายปีนหน้าผาเพียงคนเดียว ลมหนาวพัดแรง เสียงหินแตก และไม้ผุหล่นทำให้หัวใจเต้นแรง ยิ่งขึ้นไปใกล้ยอดเขายิ่งเห็นเงาคนปรากฏบิดเบี้ยว มันไม่ใช่พราน แต่เหมือนวิญญาณ ของพรานแดงและพรานไก่ ที่เสียชีวิตไปแล้ว เสียงกระซิบแผ่วเบา สมบัติรอเจ้าอยู่ พรานทรายรู้ทันที พวกเขาไม่ตายจริงแต่กลายเป็นวิญญาณ ผู้คุมสมบัติ พรานทราย มาถึงยอดหน้าผา เจอหีบทองคำจริงๆ แต่ทันใดนั้น ร่างวิญญาณพรานแดง และพรานไก่โผล่จากความมืด ล้อมรอบเขา มือที่โปร่งใส แต่แหลมราวตะขอ จับทุกสิ่งรอบตัวพรานทราย เสียงหัวเราะสะท้อนครืด ครืด พรานทรายพยายามใช้หอกไม้ยันป้องกัน แต่แรงวิญญาณมหาศาล หีบทองคำกระเด็นตกหน้าผา และพรานทรายเกือบตกลงไปด้วย พรานทราย สวดมนต์และขอขมาอย่างแรง วิญญาณพรานแดง และพรานไก่หยุดชั่วขณะ พรานทรายฉวยโอกาสปีนกลับลงไปยังพื้นป่า เมื่อถึงพื้น เขาหอบหายใจสุดแรง กล้ามเนื้อสั่น แต่สิ่งหนึ่งที่เขารู้ สมบัติทั้งหมดยังคงอยู่บนยอดผา และวิญญาณพรานแดงพรานไก่ยังคงคุ้มครองมันตลอดไป พรานทรายกลับหมู่บ้าน ด้วยร่างอิดโรย แต่ใจเต็มไปด้วยความกลัว ทุกคืนเดือนมืด เขาจะฝันเห็นมือโปร่งใส ยื่นออกมาจากหน้าผา และเสียงหัวเราะครืด ครืดก้องอยู่ในหัว เหมือนเตือนว่าสมบัติผาหน่อคำไม่ใช่ของใครง่ายๆ หลายสิบปีผ่านไป เรื่องเล่า ผาหน่อคำยังคงเป็นตำนานในหมู่บ้าน ทุกคนยังเล่าขานถึงเสียงและเงาวิญญาณ ที่คุ้มครองสมบัติไม่เสื่อมคลาย พรานทรายรอดชีวิตกลับมา แต่ร่างกายอ่อนแอลงทุกปี ก่อนตายเขาได้บอกลูกชายไว้ว่า ถ้าคิดจะขึ้นไปผาหน่อคำ อย่าไปเพื่อล่า แต่ให้ไปเพื่อเรียนรู้ ลูกชายของพรานทรายชื่อคงศักดิ์ เด็กหนุ่มที่ได้รับการสืบทอดวิชาพรานผสมอาคมยันเก่าๆ ทั้งคาถาแปลงเงา คาถาป้องกันผีและวิชาลับที่พ่อฝากไว้ แต่ชะตาเล่นตลก ลูกหลานของพรานแดงและพรานไก่ซึ่งกลายเป็นวิญญาณคุ้มสมบัติ กลับยังมีลูกที่เกิดมาก่อนพวกเขาตาย ลูกของพรานแดงชื่อแดงคำ ลูกของพรานไก่ชื่ออินทรีและลูกของพรานที่ตายไปก่อนหน้าพรานหานชื่อสอนชัย ทั้งสี่ คงศักดิ์ แดงคำ อินทรีสอนชัย โตมาในยุคเดียวกัน ต่างก็ได้ยินเรื่องเล่าจากบรรพบุรุษ ต่างมีสายเลือดพรานที่ผูกติดกับผาหน่อคำ ทั้งสี่หนุ่มนัดกันไปพิสูจน์ตำนาน พวกเขาไม่ใช่แค่พรานธรรมดามีของติดตัว คงศักดิ์หอกไม้ยันของพ่อพรานทราย แดงคำมีดหมอเก่าที่พ่อเคยใช้ก่อนกลายเป็นวิญญาณ อินทรีหนังสัตว์ผูกมนใช้คลุมตัวพรางเงา สอนชัยธนูไม้ไผ่ลงอาคมยิงแล้ววิญญาณสะดุ้ง ทั้งสี่ปีนผาหน่อคำพร้อมกัน ยิ่งสูงขึ้น ลมยิ่งพัดแรงเงาใบไม้บิดเบี้ยวเป็นรูปร่างคน เสียงกระซิบเริ่มดังขึ้น สมบัติไม่ใช่ของพวกเจ้า ทันใดนั้น วิญญาณพรานแดงและพรานไก่ก็โผล่ออกมา พร้อมเสียงหัวเราะ ครืด ครืด ก้องกังวาน แต่คราวนี้ไม่เหมือนเดิม เพราะพวกวิญญาณหยุดชั่วขณะเมื่อเห็นลูกๆยืนอยู่ตรงหน้า แดงคำตะโกนขึ้น พ่อ ข้าคือเลือดเนื้อของท่าน หากสมบัตินี้คือพันธะข้าขอแบ่งรับแทน อินทรีกุมยันแน่น หากสมบัติเป็นคำสาปพวกเราจะทำลายมันเอง เสียงกรีดร้องสะท้อนออกมาจากหน้าผา พื้นดินสั่นไหวหีบทองคำโผล่ขึ้นมาอีกครั้ง แสงสีทองสาดทั่วผืนป่า แต่ทันใดนั้นเงามืดจากยอดผาก็แตกกระจาย เผยให้เห็นวิญญาณอีกตน พรานหาร ที่แท้เขาไม่ได้ตายธรรมดาแต่ถูกผูกเป็นผู้เฝ้าสมบัติองค์แท้ สี่หนุ่มถูกพลังวิญญาณล้อมรอบ คงศักดิ์กำหอกยันแน่นแดงคำยกมีดหมออินทรีคลุมหนังพรางกายสอนชัยเล็งธนูใส่วิญญาณ เสียงสะท้อนดังขึ้น เลือดของพวกเจ้า คือกุญแจไขสมบัติแท้ หีบทองคำแอตกออกเผยเป็นกะโหลกทอง ที่เต็มไปด้วยอาคมโบราณไม่ใช่เพียงทรัพย์สินแต่คือเครื่องผูกวิญญาณ ศึกทายาทพราน กับวิญญาณเฝ้าสมบัติ กะโหลกทองคำส่องแสงเจิดจ้า ลอยอยู่กลางอากาศ เสียงคำรามสะท้อนก้องทั้งผา ผู้ใดกล้าล่วงเกิน จงสังเวยชีวิต เงาดำสามสายพุ่งเข้าล้อมลูกพราน ทั้งสี่ วิญญาณพรานแดง มือยาวแหลมราวตะขอ วิญญาณพรานไก่ ดวงตาแดงฉานเปล่งไฟ และพรานหานร่างสูงใหญ่ มีโซ่เหล็กผูกพันธนาการ คงศักดิ์ฟาดหอกไม้ยันปะทะตรงๆกับมือวิญญาณ เสียงดัง ฉับ แสงยันแตกเป็นประกาย ไล่เงาดำถอยไป แดงคำ แทงมีดใส่พ่อวิญญาณตัวเอง เลือดดำพุ่งทะลัก แต่กลับได้ยินเสียงพ่อร้องโหยหวน อินทรีใช้หนังมนคลุมตัว หลบการโจมตีอย่างรวดเร็ว ก่อนจะฟาดเชือกมนผูกมือวิญญาณ สอนชัย ดีดธนูอาคม ลูกธนูแสงแทงทะลุอกวิญญาณ ทำให้ร่างพรานไก่ แตกเป็นเศษหมอก แต่เพียงพริบตา วิญญาณก็รวมตัวขึ้นใหม่ เสียงหัวเราะครืด ครืด ดังก้องไปทั่ว เลือดพวกเจ้าจะเป็นของข้า ทันใดนั้นกะโหลกสีทองแอตกออกเป็นแสงสีแดงสด สายโซ่ไฟผูกพันธนาการ ทั้งสี่หนุ่มลากให้คุกเข่าตรงหน้าผา คงศักดิ์ร้องสุดเสียง สวดคาถาที่พ่อเคยสอน นะโมพุทธายะ จงปลดปล่อยเถิด หอกไม้ยันส่องแสงทอง แดงคำรีบเอามีดหมอแตะปลายหอก อินทรีใช้หนังมนพันกะโหลกทอง สอนชัยยิงลูกธนูดอกสุดท้ายเจาะเข้าไปตรงกลาง แสงทองแตกกระจาย ป่าทั้งผืนสว่างไสว เสียงวิญญาณร้องโหยหวน สั่นสะเทือน เงาพรานแดงพรานไก่และพรานหาน ค่อยๆสลายหายไป ก่อนดับสิ้น พวกเขาหันมายิ้มให้ลูกๆพร้อมพูดว่า เจ้าคือทายาทแท้จริง เราหมดเวรแล้ว รุ่งเช้า บนผาหน่อคำ เหลือเพียงหีบไม้เก่าๆไม่มีสมบัติ มีเพียงคาถาโบราณ ที่สลักไว้บนกะโหลกแตก สมบัติแท้ มีใช่ทองคำแต่คือเลือดและวิชาที่สืบต่อ ลูกพรานทั้งสี่จ้องหน้ากัน รู้แล้วว่าสิ่งที่ได้คืนมาคืออิสรภาพของบรรพบุรุษ และวิชาอาคมที่สืบต่อจากรุ่นสู่รุ่น แต่ลมหนาวยังพัดวูบขึ้นมาจากหน้าผา เสียงครืด ครืดแผ่วเบาเหมือนยังไม่หมดสิ้น